ริยาองค์โยยิ่ง จอมแม่นมิ่งทุกสรรพสิ่งได้ส่องสา องค์พระสังฆานามสามัญญาพระวิริยัง เอาจิตตังกายาวาจาวาน้อมใส่ดวงมาลัยมาลาภกาวาธูปเทียน มาวอนไหว้เวียนข้าปะเรียนบูชา ตกแต่งดีดาถอนศรัทธาทวนที ให้สมบารมีอันสุภสีมงคล พระราชบัณฑล สุภผลอันล้ำลื่น คันเสียงเข่งคืนซอส่องสวงซื่นมโนมัย ว่าการนี้ได้แต่งแปลงขบวน มาลาหอมหวนบรบวนเครื่องบริขาร ตกแต่งแปลงสรรล้วนสู่อันว่าเป็นสี บารมีให้หนุนส่งอยู่ดำรงฝูงข้า ปรารถนาขอพร สิ่งประเสริฐบวร จงดับภัยทุกข์ฮ้อน โรคาจงจากจร ฝูงข้าประนมกรให้